ส่วนตัวผมผมว่ายอมรับผลการเลือกตั้ง นะครับนะมันอาจจะมีการใช้เงินใช้ทองนะครับเท่าที่ผมทราบมาแล้วแต่ปัญหาหลักฐานยากเพราะการแจกเงินมันเปลี่ยนไป นะครับการแจกเงินมันเปลี่ยนไปเท่าที่ผมถามคนต่างจังหวัด ที่มีข่าวเรื่องการรับเงินมันเปลี่ยนไปสมัยก่อนเนี่ยเอาไปโอนเงินมั่งถือมาแจกบ้างสมัยนี้การ การซื้อเสียงมัน มันยากจะหาหลักฐานเขาจะเอาคนที่รู้จักกันเหมือนผมผมรู้จักกับอ่าคนในหมู่บ้านเป็นคนสนิทกันแล้วก็นิสัยเหมือนกันสันดานเหมือนกันเอาเงินไปแจกแล้วมันจะไปใครจะมาเป็นพยานให้เพราะฉะนั้นการจับผิดเรื่องการซื้อเสียงยาก ผมถามแล้วถามไอ้พรรคในต่างจังหวัดก็บอกยากการซื้อเสียงเนี่ย ไม่ใช่มาเดินแจกอะไรต่างเขาจะเอาคนที่ไปรู้จักกันเพื่อนฝูงกันแล้วใครมันจะมาแฉเลย เพราะฉะนั้นยากในการหาหลักฐาน นะครับก็เห็นใจพี่แหวงพี่แหวงก็คงจะจับอะไรใครไม่ได้หรอกคงจะได้ไม่กี่รายหรอกถ้าถามผมนะ ไอ้การทุจริตการเลือกตั้งเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่มันยาก นะครับมันยาก นะครับแล้วไอ้คนที่ไปแจกมันคงไม่ใช่ผู้สมัครหรอกหัวหน้าพรรคคงไม่ได้ไปแจกหรอก นะมันก็ต้องเอาใครก็แล้วแต่ซึ่งไม่ใช่เป็นสมาชิกพรรคด้วย ไม่ได้เกี่ยวข้องเลยอ่ะ เวลาจับมาเจอหลักฐานพร้อมมันก็ปฏิเสธมาไม่ถึงอ่ะเป็นเรื่องยากครับ นะครับผมเคยทำคดีเลือกตั้ง นะครับที่สมุทรปราการ นะครับจำได้ไหมสมัยคุณกรุงศรีวิไล นะครับนะตอนนั้นนะผมไปช่วยเขาดูแลเกี่ยวกับเรื่องของพรรคเพื่อไทยนะครับ พรรคพวกผมก็คือศิรินทิพย์ที่ลงที่อ่าอ่าที่เพื่อไทย เขาก็เป็นลูกค้าที่สำนักงานเนี่ยผมกับศิรินทิพย์ก็รู้จักกันมาเคยเป็นทนงทนายเขาเนี่ยนะครับตอนนั้นก็ไปเรื่องใบเหลืองกรุงศรีวิไลอ่ะ นะครับไม่ไม่ใช่ง่ายครับอย่างมากก็จัดการเลือกตั้งใหม่เพราะเลือกตั้งใหม่ก็ชนะเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นระบบบ้านใหญ่เนี่ยยังยังมีความสำคัญ นะครับยังแก้ไม่ได้นะครับนะแต่ก็แสดงให้เห็นว่า นะครับระบบบ้านใหญ่นี้ก็ยังมีผลต่อการเรื่องเลือกเลือกตั้งในต่างจังหวัด ก็ทุกพรรคการเมืองถ้าอยากจะชนะก็ต้องมีบ้านใหญ่ นะต้องไปเล่นการเมืองอบตอบตแล้วก็อะไรเนี่ยเทศบาลอบจอะไรพวกนี้มันมีงบประมาณนะสามารถที่ไปดูแลคนในพื้นที่ได้มันก็ติดบุญคุณ พาไปเที่ยวไปสัมมนาดูแลลอกท่ออ่า นะน้ำท่วมอะไรก็ว่าไปน้ำไหลไฟสว่างทางดีอะไรก็ว่าไป นะครับเพราะฉะนั้นระบบบ้านใหญ่ก็ยังมีความสำคัญ นะครับนะ นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องราวที่ผ่านมานะครับสำหรับพรรคที่ชนะการเลือกตั้งแบบ ถล่มทลายก็อย่างที่ผมเรียนอ่ะ เดี๋ยวมันต้องมีมันชนะกันห่าง นะครับผมได้รู้มาแล้วว่าต้องชนะกันห่างแต่ผมแต่ก็ที่แปลกก็คือ นะครับพรรคส้มกลับได้น้อยลง นะครับได้น้อยลงในต่างจังหวัดนะแต่ก็ นะครับในกรุงเทพก็สมหวังส้มได้หมดก็แสดงให้เห็นว่าคนเมืองหลวง นะครับยังชอบส้ม ชอบวิธีการหาเสียงแบบมีอุดมการณ์นะครับ ชัดเจน นะครับคนในกรุงเทพก็เลือกส้มหมดสามสิบสามเขต นะครับพรรคอื่นไม่ได้เลยระบบบ้านยงบ้านใหญ่ใช้ไม่ได้กับคนกรุงเทพ นะครับนะฮะอันนี้ก็กรุงเทพก็เลือกส้มแต่ต่างจังหวัด นะครับยังไม่เลือกนะครับการแพ้การเลือกตั้งของส้มนี่ก็ นะครับก็เป็นบทเรียนที่ต้องเอาไปเรียนรู้ดูนะครับว่าจะทำยังไงถึงจะชนะพวกบ้านใหญ่ได้ นะครับซึ่งเป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องไปติดตามกันต่อไป อ่าอ่า นะครับส่วน นะครับการคัดค้านการเลือกตั้งก็คงต้องมีนะครับ การคัดค้าน นะครับการคัดค้านการเลือกตั้งก็คงจะมีแต่ผมว่าไม่มีผลต่อการเลือกตั้ง นะครับถึงแม้จะมีการนับคะแนนใหม่หรืออะไรต่างๆแต่ผมเชื่อไม่มีผลต่อการเลือกตั้งนะครับเอ่อนะครับพี่หนูหรืออนุทินก็ได้เป็นนายกต่อ ก็ตามนั้นแหละครับ นะครับตามนั้นเลยส่วนพรรคเพื่อไทยนี่ก็ นะครับ ผลการเลือกตั้งนี่ก็ นะครับแย่ลงเยอะเลยเหลือไม่ถึงร้อยคน นะครับแล้วก็อย่างหมอชลน่านนี้จังหวัดน่านนี่ไม่น่าแพ้นะผมโทรไปหาเพื่อนผมที่น่านไม่น่าเชื่อนะหมอชลน่านแพ้นะ นะครับอะไรที่เรียกว่าของตายเนี่ยเดี๋ยวนี้มันไม่ตายนะครับเพราะฉะนั้นการจะเล่นการเมืองอะไรต่างๆเนี่ย นะครับคุณจะต้องมีวิธีการต้องพัฒนาตัวเองนะครับดูแลประชาชนอย่างต่อเนื่อง ถ้าคุณแบบห่างเหินประชาชนไม่ดูแลไม่อะไรต่างๆเนี่ยคิดว่าของตายเอาเสาไฟฟ้าลงไม่ได้นะ นะครับพรรคเพื่อไทยนี่ก็ นะครับตัวเลขของ ลดน้อยลงเยอะ นะครับจากจากพรรคอันดับหนึ่งตลอดกาลนะ เพื่อไทยอันดับหนึ่งตลอดกาลแล้วก็แพ้มาเป็นอันดับสองนะแพ้ พรรคอะไรพรรคพรรคส้ม นะครับแพ้พรรคส้มแล้วก็น้อยลงไปเรื่อยๆ นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่เพื่อไทยต้องกลับไปดูว่าทำไมมันแพ้ นะครับแต่ผมว่าเหตุผลหนึ่งก็คือตั้งแต่สมัยนายกคนเก่า นะครับอังคงอังเคิลอะไรต่างๆเนี่ยคนผิดหวังนะครับผมคิดว่านะเรื่องการแจกงงแจกเงินอะไรต่างๆเนี่ยพูดแล้วมันทำไม่ได้ทั้งหมดอาจจะแจกได้บางส่วนแต่มันก็ทำไม่ได้ นะครับแล้วเรื่องชาตินิยมเนี่ยมีผลมาก นะครับพวกชาตินิยมก็เลยไม่เลือกอ่าอ่าเพื่อไทยผมผมคิดเอาอย่างนั้นนะเท่าที่สอบถามพรรคพวกที่เขาลง แล้วก็บ้านใหญ่ก็หายไปไปอยู่พรรคอื่น นะครับย้ายกันหมดอะนะครับนะกลายเป็นงูเห่างูเหลือมงูจงอางงูเขียวอะไรก็ว่าไปพอย้ายไปปุ๊บ นะครับการเมืองท้องถิ่นไม่มี นะครับอ่าท้องถิ่นไม่มีก็ลำบากแล้วนะครับลำบากนะครับคุณทักษิณก็ติดคุก นะครับไม่สามารถจะออกมาบัญชาการขึ้นเวทีอะไรต่างๆนะครับมันแย่ไปหมด นะ นะครับจังหวัดสำคัญสำคัญก็ไม่ได้ศักดา ศักดาเจริญศิลป์ที่ อดีตรัฐมนตรีช่วยมหาดไทยย้ายจาก เพื่อไทยไปไปอยู่เมืองกาญจน์ก็โดนโจมตีเกี่ยวกับเรื่อง คลิปเสียงที่ว่าจะชวนพรรคพวกไปอยู่กับ พรรคภูมิใจไทยอันนี้คุณศักดาก็กระทบ ความน่าเชื่อถืออะไรต่างๆมีคลิปเสียงมาอันนี้ก็แพ้เลือกตั้งทั้งๆที่เป็น บ้านใหญ่ก็แพ้นะครับนะฮะ ตอนนี้พรรคเพื่อไทยก็กลายเป็นลำดับสามแล้ว ก็รอดูนะครับว่า พรรคเพื่อไทยนั้น จะร่วมรัฐบาลหรือไม่ นะครับนะแล้วก็นับแต่ตอนตอนนี้เป็นต้นไปก็ดูว่า นายกอนุทิน หรือพี่หนูเนี่ย นะครับซึ่งได้คะแนนมาเกือบสองร้อยเนี่ยเขาจะเอายังไง จะเอากล้าทำ นะครับสองพรรคพอหรือยังไงนะครับหรือจะเอา พรรคเพื่อไทยเข้ามาด้วย นะเราก็ติดตามกันต่อไปนะครับนะครับส่วนฝ่ายค้านเนี่ยแน่นอนแล้ว ก็คือพรรคส้ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า นะครับพรรคประชาธิปัตย์ นะครับยังไม่แน่นะครับว่าจะเป็นฝ่ายค้านหรือรัฐบาลเพราะถ้าเกิดเขาเอาเพื่อไทยเข้าไปหรือว่าเอาอ่าเขาเรียกอะไรพรรคประชาธิปัตย์เข้าไปก็ นะครับพรรคอ่าพรรคส้มก็ยังเป็นฝ่ายค้านยืนพื้นอยู่พรรคเดียวเนี่ย นะครับคราวที่แล้วก็ยืนพื้นอยู่พรรคเดียวพรรคอื่นมาเป็นฝ่ายค้านมันก็ไม่ค่อยค้านหรอก นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ว่ากันไปการเมืองวันนี้ นะครับหลังจากนี้นะครับสิ่งที่น่าติดตามนะครับ สิ่งที่น่าติดตามก็มีอะไรพรรคประชาธิปัตย์คาดว่าจะได้ห้าสิบหกสิบที่ผมคุยกับผู้สมัครของพรรคประชาธิปัตย์นะ นะครับเขาบอกจะได้ห้าสิบหกสิบมันก็ไม่ได้ครับเหลือยี่สิบเอง นะครับคุยกับทนายไพศาลเนี่ย นะลงที่เขตหนึ่งระยอง นะครับแกก็บอกว่าคิดว่าจะได้สักห้าสิบหกสิบก็ไม่ได้นะฮะ นะครับภาคตรงภาคใต้อะไรต่างๆนี่ก็ไม่ค่อยจะได้ นะครับกรุงเทพไม่ได้เลยแม้แต่เขตเดียว นะ เพราะฉะนั้นพรรคประชาธิปัตย์ก็ต้องทำการบ้านหนักนะก็เป็นกำลังใจทุกพรรคก็เหลือยี่สิบเอง นะครับก็ว่ากันต่อไป นะครับกระแสกับเขตนี่มันคนละเรื่องคนละราวกันนะครับ นะก็ ติดตามกันต่อไปว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น นะครับก็ดูนะครับว่านายกอนุทิน ที่เคยหาเสียงไว้ว่าเดี๋ยวจะให้สุปจีมาดูแลพาณิชย์ สรุปแล้วพอชนะเลือกตั้งถล่มทลายแล้วเนี่ยจะให้สุปจีมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์หรือเปล่าและจะมีอำนาจจริงไหม หรือต้องอยู่ภายใต้การกำกับของพวกบ้านใหญ่ต่างๆมันเยอะบ้านใหญ่สุพรรณบ้านใหญ่บุรีรัมย์บ้านใหญ่ชลบุรีบ้านใหญ่ โอ้โหเยอะแยะทางภาคเหนือบ้านใหญ่เต็มไปหมดอ่ะ บ้านใหญ่อุทัยธานีบ้านใหญ่เยอะ นะครับเพราะฉะนั้น พรรคภูมิใจไทยเนี่ยเต็มไปด้วยบ้านใหญ่ คราวนี้เสร็จแล้วเนี่ยนายกไปประกาศแล้วเอาสุปจีเอากระทรวงพาณิชย์ไปแล้ว นะครับแล้วก็ใครอ่ะศรีหศักดิ์เอาต่างประเทศไป นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่ง ชื่ออะไรอ่ะ นะครับด็อกเตอร์อะไรเอกนิติ เอากระทรวงคลังไปแล้วเอาโควต้าหมดไปสามสี่คนแล้ว ผมก็ยังไม่รู้ว่าท่านนายกอนุทินเนี่ยหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยอ่ะ ยังจะรักษาคำพูดเหมือนเดิมไหมว่าสามคนนี้ยังคงเป็นได้เป็นรัฐมนตรี เพราะอะไรเพราะบ้านใหญ่มาเยอะ นะบ้านใหญ่ชลบุรี บ้านใหญ่อุทัยธานีชาดาบ้านใหญ่บุรีรัมย์บ้านใหญ่อะไรต่างๆมุ้งเบิ้งมันเยอะเนี่ย แล้วสามคนนี้ยังจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือเปล่าเพราะว่าสามคนก็มีส่วนในการ ทำให้คะแนนปาร์ตี้ลิสต์ นะครับนะอของพรรคภูมิใจไทยมันดีขึ้นพี่น้องประชาชนคิดว่าสามคนจะได้เป็นรัฐมนตรีไหมเพราะกินโควต้าไปแล้วสาม พี่น้องว่ายังไงนายกบอกว่าไงเนี่ยเนี่ยนะครับถ้าผมเป็นในรัฐบาลคะแนนแลนสไลด์อะไรต่างเนี่ยสามคนนี่ต้องไปได้เป็นรัฐมนตรี พี่น้องคิดว่าสามคนจะได้เป็นไหมล่ะแล้วจะมีอำนาจไหม ดูกันต่อไป นะครับนะครับอันนี้อันนี้เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเขาจะติดตามกันต่อไปแล้วก็ ประเทศชาติมันจะเจริญขึ้นไหม พี่น้องว่าไงล่ะจะเจริญขึ้นไหมล่ะภูมิใจไทยเป็นรัฐบาลเนี่ย มันจะรวยไหมพวกเราจะอยู่กันอย่างมีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันหรือเปล่าพี่น้องว่าไง จะร่ำจะรวยไหมภูมิใจไทยจะเปลี่ยนไปในทางที่ดี นะครับระบบโควต้าไม่มีก็คือเอาสามคนเนี่ยแหละมามาดูแลเศรษฐกิจ นะ เพราะว่า นะครับนอกจากชาตินิยมแล้วเนี่ยสามคนนี้ก็มีส่วนในการดึงคะแนนนะเพราะว่าถ้าไปเปรียบเทียบกับทางพรรคส้มแล้วเนี่ย นะครับคุณสุภจีเนี่ย นะครับถือว่าเป็นดาวเด่นเลย นะไปชนกับทางคุณไหมสิริกัญญาของส้มซึ่งถูกมองว่า นะครับเป็นคนรุ่นใหม่แต่ยังไม่มีประสบการณ์คุณสุภจีผ่านงานเป็นผู้บริหารบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่มาแล้ว